สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมขอเริ่มด้วยข่าวการเตรียมงานเทศกาลภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ กับเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานครั้งที่ หกสิบแปด ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วครับ โดยในตอนนี้ที่เมืองคานประเทศฝรั่งเศส เหล่าคนงานต่างก็กำลังง่วนกับการเตรียมการสำหรับงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานที่มีกำหนดเปิดฉากขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้ว และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือการขึงโปสเตอร์ที่เป็นสัญลักษณ์เปิดฉากเทศกาลนี้ครับโดยในโปสเตอร์นี้ครับก็แสดงภาพของอิงกริดเบิร์กแมนนักแสดงสัญชาติสวีเดนที่โด่งดังจากภาพยนตร์สุดคลาสสิกเรื่องคาซาบลังกาซึ่งผู้จัดงานนะครับก็ต้องการสดุดีเธอนั่นเองเพราะถ้าหากเธอยังมีชีวิตอยู่ในปีนี้เธอก็จะมีอายุครบหนึ่งร้อยปีพอดีและไม่เท่านั้นครับเพราะทางผู้จัดงานยังได้เชิญอิซาเบลล่ารอสเซลินีลูกสาวของเธอที่มีดีกรีเป็นถึงนักแสดงและผู้สร้างภาพยนตร์ให้นั่งแท่นเป็นประธานคณะกรรมการตัดสินรางวัลย่อยของเวทีนี้ซึ่งก็คือรางวัลเอิงเซิกแตงเคอร์การ์ดและถือเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยเรานะครับเพราะมีภาพยนตร์ไทยของเรากับ Cemetery of Splendor หรือรักที่ขอนแก่นของคุณเจ้ยอภิชาติพงศ์เข้าชิงรางวัลนี้กับเขาด้วยซึ่งจะมีการประกาศผลในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ครับส่วนรางวัลหลักหรือรางวัลใหญ่ของเวทีนี้นะครับก็คือรางวัลปาล์มทองคำที่คุณเจ้ยอภิชาติพงศ์เคยสร้างชื่อเสียงและเกียรติประวัติให้กับเมืองไทยมาแล้วในฐานะที่เขาคว้ารางวัลปาล์มทองคำไปได้จากภาพยนตร์เรื่องลุงบุญมีระลึกชาติเมื่อปี สองพันสิบ ครับแต่ใครจะคว้ารางวัลปาล์มทองคำไปได้ในปีนี้ต้องมาตามลุ้นกันในวันปิดงานเทศกาลซึ่งก็จะตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ครับจากการเปิดฉากเทศกาลภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ก็มาถึงการปิดฉากรายการประกวดร้องเพลงชื่อดังอย่าง American Idol โดยผู้สร้างก็ได้ประกาศผ่านทาง Twitter เมื่อวานนี้นะครับว่า American Idol ที่มีกำหนดลงจอเป็นซีซั่นที่ สิบห้า ในเดือนมกราคมปีหน้าจะเป็นซีซั่นสุดท้ายของรายการนี้แล้วสืบเนื่องมาจากเรตติ้งที่ตกต่ำนั่นเอง American Idol นะครับเคยเป็นรายการประกวดร้องเพลงที่สามารถเรียกเรตติ้งได้อย่างถล่มทลายในสมัยเริ่มแรกเมื่อปี สองพันสอง ซึ่งตอนนั้นนะครับก็ได้พอลล่าอับดุล แรนดี้แจ็กสันและไซมอนคาวเวลมานั่งแท่นเป็นกรรมการตัดสินหลังจากนั้นนะครับก็มีการเปลี่ยนตัวกรรมการเรื่อยมาเพื่อเรียกกระแสเรตติ้งจนมาถึงกรรมการชุดสุดท้ายได้แก่คริสเออร์เบิร์น เจโลและแฮร์รี่คอนนิกจูเนียร์ที่จะยังคงรับหน้าที่นี้ในซีซั่นสุดท้ายของ American Idol อีกด้วยครับจากการหลุดผังรายการของ American Idol ผมก็ขอปิดท้ายด้วยการกลับคืนสู่วงการซีรีส์อีกครั้งของหนุ่มหล่อ kim soo hyun นักแสดงชื่อดังที่สาวๆทั่วเอเชียต่างคลั่งไคล้จากละครซีรีส์เรื่อง You Who Came From the Stars เพราะเมื่อวานนี้ครับหนุ่มคิมก็ได้ไปร่วมงานแถลงข่าวละครซีรีส์เรื่องใหม่ของเขาที่มีชื่อเก๋ๆว่า The Producers ที่จะถ่ายทอดเรื่องราวของโปรดิวเซอร์ในแวดวงบันเทิงนี่แหละครับโดยในเรื่องนี้เขาบอกว่าเขาจะมารับบทเป็นโปรดิวเซอร์มือใหม่ครับสำหรับเรื่อง The Producers นี้มีกำหนดลงจอที่เกาหลีในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ครับแต่ไหนๆก็เป็นเรื่องของ kim soo hyun ทั้งทีผมก็ขอแถมท้ายด้วยภาพน่ารักน่ารักของเขาในระหว่างการแถลงข่าวนี้เพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะนะครับ
예.
ก็หวังว่าภาพของหนุ่ม kim soo hyun ที่ผมนำมาฝากในวันนี้จะทำให้คุณผู้ชม รวมทั้งพี่แหม่มและคุณสายฝนทานอาหารกลางวันได้อร่อยขึ้นนะครับ สวัสดีครับ